นี่การทำนายไพ่2ใบนะครับไพ่ A โพดำกับ 7 ดอกจิกนะครับ ถ้าได้ไพ่2ใบนี้หมายถึงจะพบเรื่องที่ดีนะมีความสำเร็จในด้านการติดต่อ การเลื่อนตำแหน่งที่ดีขึ้นคดีความจะชนะ การตลาดติดต่อทั้งในประเทศและต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ ในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าคู่กับ7ข้าวหลามตัดนะครับ หมายถึงการได้เงินงานตำแหน่งสมปรารถนาชนะคดีความการเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยราบรื่นมีโชคลาภสมปรารถนาการลงทุนดีประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคู่กับ7 A โพดำคู่กับ7โพแดงนะครับ หมายถึงการได้มาทุกอย่างด้วยความสุขไม่ว่าด้านความรักที่อยู่อาศัยเงินทองการลงทุน การขอความช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจราบรื่นสำเร็จสมหวังทุกประการทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แต่ถ้าได้ คู่กับ7โพดำอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไพ่2ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าเรื่องทุกเรื่องล้วนเป็นอุปสรรคไม่ประสบความสำเร็จ เป็นเรื่องร้ายข่าวร้ายมีความเสียหาย ควรระงับทุกด้านไม่ว่าเจรจาเดินทางลงทุนเสี่ยงโชคยึดทุกอย่าง นี่เป็นการทำนายไพ่ A โพดำกับเลข 7นะครับ